ส่วนที่จังหวัดกระบี่ครับผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่สั่งเร่งล่าขบวนการลักลอบตัดไม้ตะเคียนอายุกว่าร้อยปีในเขตป่าพื้นที่สงวนแห่งชาติในช่องริมถนนสายโรแมนติกหรือป่าโอโซนครับ นายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่กล่าวว่าหลังจากได้รับรายงานได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่กบสี่ในช่องเร่งล่าตัวขบวนการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าในเขตป่าพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติในช่องมาดำเนินคดีโดยเร็วก่อนที่ป่าไม้จะถูกทำลายไปมากกว่านี้ซึ่งถนนสายดังกล่าวเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นถนนสายโรแมนติกหรือป่าโอโซนของจังหวัดกระบี่ครับ
นายปริวัติแป้นย้อยหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่กบสี่นะคะ ซึ่งเขาก็บอกค่ะว่าสำหรับคนร้ายที่เข้ามาลักลอบตัดไม้ทางเจ้าหน้าที่ค่ะได้ทำการจับกุมนำตัวดำเนินคดีแล้วจำนวนสองรายด้วยกันเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มีนายสุทัศน์เต้บำรุงแล้วก็นายสุรชาติสุขสกุลค่ะพร้อมด้วยของกลางนะคะรถยนต์กระบะสองคันแล้วก็รถจักรยานยนต์หนึ่งคันค่ะเลื่อยโซ่ยนต์นะคะหนึ่งเครื่องพร้อมด้วยไม้แปรรูปจำนวนหนึ่งค่ะโดยได้มีการจับได้ขณะที่กำลังขนย้ายไม้นะคะออกจากในพื้นที่เกิดเหตุคิดเป็นความเสียหายของรัฐกว่า สองแสน บาทด้วยกันค่ะ
นอกจากนี้ครับทางเจ้าหน้าที่ยังได้ตามยังได้ตามตรวจยึดไม้แปรรูปอีกจำนวนหนึ่งที่ทางกลุ่มคนร้ายได้ขนย้ายไปวิธีไปไว้ที่บ้านหลังหนึ่งไม่มีบ้านเลขที่ทราบว่าเป็นของนายหม้อไม่ทราบชื่อนามสกุลจริงเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดและได้แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันแผ้วถางหรือเผาป่าหรือกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการทำลายป่าหรือเข้ายึดถือหรือครอบครองป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่นครับขณะที่ผู้ต้องหารายหนึ่งให้การว่าได้รับจ้างจากนายหม้อเป็นเงิน สองพัน บาทให้เข้ามาทำการขนย้ายไม้ออกจากป่าก่อนที่ก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่ทำการจับกุมครับ